สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหนึ่งการติดตาม เท่ากับหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้แอดมินนะครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด และก็อย่าลืมกดติดตามให้แอดมินนำเด้อครับ แอดมินขอขอบพระคุณทุกท่านหลาย ๆ เด้อครับ จังไดกะมารับชมความสนุกความม่วนความซื่นนำกันเด้อครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิมาร้องเพลง เหตุเกิดที่เธอผลอยู่ที่ฉัน มอบให้แฟนคลับม่วงชัยสงฟาร์มนะครับม่วนบ่ม่วนจังใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับ ให้กำลังใจกันนำเด้อครับผม ฉันไม่ใช่คนเริ่ม แต่นี้ความผิดไม่พ้น ต้องถูกผู้คนเหยียดหยามนินทาว่าหน้าไม่อาย ก็รู้เธอมีเจ้าของ เป็นคนเลวโดยไม่ตั้งใจ กว่าจะรู้ก็เป็นนางร้าย ที่ไปแย่งแฟนชาวบ้าน รับกรรมที่ไม่ได้ก่อ แบกคำว่าบาปเอาไว้ อยู่ในฝันร้ายทั้งที่ลืมตาทุกคืนทุกวัน เธอมีที่หนึ่งอยู่แล้ว แต่ยังดึงฉันไปเกี่ยวพัน โทษเธอคนเดียวเท่านั้น เพราะว่าความไม่พอของเธอ เหตุเกิดที่เธอ แต่ผลมันตกอยู่ที่ฉัน ต้องอยู่อย่างทรมาน กับการดูถูกตัวเองเสมอ เธอรู้บ้างไหม ว่าอะไรบ้างที่ฉันต้องเจอ เกลียดตัวเองเมื่อยามกอดเธอ กอดคนที่มีเจ้าของ คิดว่าเธอจะใช่ ความรักที่เฝ้าตามหา แต่น้ำตาก็ย้ำความจริงให้ใจหม่นหมอง เธอรู้สึกผิดบ้างไหม ที่หลอกให้ฉันเป็นตัวสำรอง เจตนาฆ่าโดยไตร่ตรอง เหมือนฉันตายทั้งเป็นเพราะเธอ เหตุเกิดที่เธอแต่ผลมันตกอยู่ที่ฉันต้องอยู่อย่างทรมานกับการดูถูกตัวเองเสมอ เธอรู้บ้างไหมว่าอะไรบ้างที่ฉันต้องเจอ เกลียดตัวเองเมื่อยามกอดเธอ กอดคนที่มีเจ้าของ เหตุเกิดที่เธอแต่ผลมันตกอยู่ที่ฉันต้องอยู่อย่างทรมานกับการดูถูกตัวเองเสมอ เธอรู้บ้างไหม ว่าอะไรบ้างที่ฉันต้องเจอ เกลียดตัวเองเมื่อยามกอดเธอ กอดคนที่มีเจ้า ของ ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับผมฝากติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ